ทหรสูตต์ ว่าด้วย สิ่งที่ไม่พึงดูหมิ่นสี่ประการ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ อัจฉริยะปาลีภิกขุ วัดสวนม่วง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จักแสดงพระธรรมเทศนา ทหรสูตต์ อันมีปรากฏมาในพระคัมภีร์สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เพื่อจักได้เป็นประโยชน์ต่อสาธุชนไม่มากก็น้อย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม สมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เชตวัน อารามที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐี สร้างอุทิศถวาย ใกล้กรุงสาวัตถี แคว้นโกศล อะถะโข ราชา ปะเสนทิโกสโล ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ยังที่ประทับ ได้กราบทูลคำที่น่ายินดีต่อกัน กับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยที่ชวนให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ได้ประทับนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เอกมันตังนิสินโนโข ราชา ปะเสนทิโกสโล พระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้ทรงประทับนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าว่า ภวังปิโนโคตโม ข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญ พระองค์ย่อมปฏิญาณความเป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งโดยชอบเอง ซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ ไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่าหรือ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ยังหิตังมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร แท้จริง เมื่อบุคคลจะกล่าวให้ถูก ว่าผู้ใดเป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งโดยชอบเอง ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณ อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า ก็ควรกล่าวอาตมาภาพนั่นแล จึงจะถูกต้อง ดูก่อนมหาบพิตร แท้จริง อาตมาภาพนี้แล เป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งโดยชอบเอง ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณ อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลว่า เยหิเตโภโคตมะ ข้าแต่พระโคตมะผู้เจริญ แม้แต่บรรดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นอาจารย์ของคณะ เป็นผู้มีชื่อเสียง มียศ เป็นผู้สร้างศาสนา เป็นผู้ที่ชนเป็นอันมากสมมติกันว่าดี เช่น ปูรณกัสสปะ มัคคลิโคสาร นิครนนาตบุตร สัญชัยเวรัฏฐบุตร ปกุฏฐกัจจายนะ อชิตะเกสกัมพล แม้พวกศาสดาเหล่านั้น เมื่อถูกข้าพเจ้าถามอยู่ว่า ท่านเป็นผู้ตรัสรู้ยิ่งโดยชอบเอง ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณ อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่าหรือ ดังนี้ ก็ไม่ยอมปฏิญาณว่า ตนเองได้ตรัสรู้ยิ่งโดยชอบเอง ซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณ อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า แต่ท่านพระโคตมะผู้เจริญ เป็นผู้เกิดมายังไม่นาน ยังหนุ่มอยู่ และเป็นผู้บวชใหม่ เหตุไฉนจึงได้ทรงปฏิญาณเช่นนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงตรัสตอบว่า จัตตาโรโขเมมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร สี่จำพวกเหล่านี้แล อันบุคคลไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนว่าเป็นเด็ก สี่จำพวกได้แก่จำพวกใดบ้าง ขัตติโยโขมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร กษัตริย์ อันบุคคลไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนว่า เป็นเด็กอยู่ ปุละโคโขมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร งู อันบุคคลไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนว่า ตัวเล็กอยู่ อัคคิโขมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร ไฟ อันบุคคลไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนว่า ยังเล็กน้อยอยู่ ภิกขุโขมหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร ภิกษุ อันบุคคลไม่ควรดูหมิ่นดูแคลนว่า เป็นหนุ่มอยู่ อิทมโวจะภควา อิทังวัตวานะสุคโต องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระสุคตศาสดา เมื่อทรงตรัสพระวาจานี้แล้ว ได้ทรงตรัสพระพุทธคาถาต่อไปอีกว่า ขัตติยังชาติสัมปันนัง อภิชาตังยะสัสสินัง ทหโลตินาวชาเนยยะ นะนังปริภเวนะโล ดังนี้เป็นต้น แปลว่า นรชน ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นต่อกษัตริย์ผู้ถึงพร้อมด้วยชาติ มีชาติสูง มียศ เพราะเหตุที่กษัตริย์เป็นหนุ่ม เพราะเหตุว่า เมื่อกษัตริย์นั้นถึงฐานะเป็นจอมมนุษย์ ได้ครองราชสมบัติแล้ว เมื่อทรงพิโรธขึ้น ก็จะลงอาญาอย่างหนักเสียได้ เพราะเหตุนั้น นรชนผู้ประสงค์จะรักษาชีวิตของตน ก็พึงเว้นจากการดูถูกดูหมิ่นอย่างนั้นเสีย นรชน ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นต่องูที่ได้เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในป่าหรือในบ้าน เพราะเหตุที่งูตัวเล็ก ด้วยว่า งูที่มีพิษ ไม่ว่าจะมีสีสวยหรือไม่สวย เมื่อกัดหญิงหรือชายผู้เขลาแม้เพียงครั้งเดียว ก็ทำให้ถึงความสิ้นชีวิตได้ เพราะเหตุนั้น นรชนผู้ประสงค์จะรักษาชีวิตของตน ก็พึงหลีกเว้นจากงูเสีย นรชน ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นไฟมีเปลว ซึ่งสามารถกินเชื้อได้มาก ทำทางที่ผ่านมาแล้วให้ดำ เพราะเหตุที่ไฟนั้นยังเล็กอยู่ ด้วยว่า เมื่อไฟนั้นได้เชื้อแล้ว ก็จักเป็นไฟกองใหญ่ แล้วลามไปเผาผลาญ ทำลายชีวิตและทรัพย์สินของหญิงหรือชายผู้เขลาได้ เพราะเหตุนั้น นรชนผู้ประสงค์จะรักษาชีวิตและทรัพย์สินของตน ไม่ควรดูหมิ่นไฟ ป่าที่ถูกไฟไหม้จนดำไปแล้ว เมื่อวันคืนล่วงไป ก็อาจจะเกิดงอกขึ้นมาอีกก็ได้ แต่ผู้ใดเบียดเบียนภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีล มีเดช ผลกรรมย่อมย้อนกลับมาสนองต่อบุคคลนั้น ทำให้ผู้นั้นต้องสูญเสียบุตรและปศุสัตว์ ทรัพย์สมบัติย่อมไม่มีทายาทมารับสืบต่อ เขาย่อมไม่มีสหาย ไม่มีบุตรอีก เป็นเหมือนกับตาลยอดด้วน เพราะเหตุนั้น บุรุษผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเห็นภัยของตนอยู่ ไม่ควรจะดูหมิ่นต่องู ไฟ กษัตริย์ผู้มียศ และภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีล แต่พึงประพฤติโดยถูกต้องเท่านั้น ดังนี้ เอวังวุตเต เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้จบลงแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลได้กราบทูลกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดแก่ข้าพระองค์โดยอเนกปริยาย ดุจเหมือนบุคคลหงายภาชนะที่คว่ำเพื่อให้เห็นของที่ปิด หรือบอกทางแก่คนหลงทาง หรือเสมือนส่องแสงประทีปในที่มืดด้วยหวังว่า คนใดที่มีดวงตาจักมองเห็นอะไรอะไรได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า กับพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ขอพระองค์โปรดทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ จนตลอดชีวิต นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อิติ ก็มีด้วยประการฉะนี้ ทหรสุตตัง นิฏฐิตัง จบ ทหรสูตต์